สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฟดบอมยูเนาะคือวันนี้ทุกคนน้องยูกันยังอยู่เวียงจันทร์คือเก่าเนาะคือเมื่อวานนี้เราได้ปล่อยคลิปไปแล้วเนาะดังที่ทุกคนได้เห็นน้องยูมาเวียงจันทร์เนาะแล้ววันนี้ก็เป็นมื้อที่สองของน้องยูอยู่เวียงจันทร์เนาะแล้วเราก็จะมาเฮ็ดกินนั่นเองของมื้อที่สองเนาะมาเบิ่งอาหารค่ำของเฮาสิมีหยังแด่มื้อนี้สาวลาวจะมาแต่งเลือดแปลงเป็ดให้ทุกคนได้เบิ่งนำเด้อเนาะมาเบิ่งว่าผู้ใดสิมากินข้าวแลงนำเฮามื้อนี้เนาะมายามน้องบอมน้องยูว่าซ่านเพิ่นว่านะ <laughs> จากเพิ่นสิมาบ่มาเด้อเนาะแล้วก็อันนี้คืออ่าเฮือนครัวของพี่จ๋าเลยเนาะทุกคนเฮือนครัวก็สิมีอยู่ผักเนาะพี่จ๋าบ่งไว้กินเพื่อประหยัดงบใช้จ่ายซั่นๆเนาะแล้วก็สิมีหลายๆอย่างแหละอย่างละน้อยมายงมาแยง <laughs> ตอนนี้เราก็ต้มน้ำแล้วเนาะต้มน้ำเพื่อที่อ่าคั่วเป็ดเนาะทุกคนน้องจูจะเอ็ดอ่าปิ้งเป็ดสู่อาจารย์กินหรืออาจารย์สิเฮ็ดสู่เฮากินบ่หรือว่าเฮาสิเฮ็ดสู่อาจารย์กินบ่
เอาเมื่อกี้คือว่าน้องยูเฮ็ดให้กินเนาะ
เอออ่าอาจารย์เฮ็ดซะเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวตอนนี้ถ้าน้ำฟดก่อนเนาะแล้วเฮาก็สิมา
ฟุดแล้วบวบวบแล้วขวดจนออกจนแห้งแล้วนะ
อ่า เออถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นมาเอาเลือดแปลงเป็ดก่อนเนาะแล้วเฮาก็สิปิ้งเป็ดทาปลาแดกสู่ทุกคนได้กินนำเนาะส่วนเลือดแปลงหั้นสิเอาอีหยังใส่แด่เฮาก็ต้องมาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะตอนนี้ก็อ่าให้เพิ่นมาเอาเลือดแปลงก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนเพิ่นเอาเลือดแปลงแล้วเนาะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เลือดมาแล้วเนาะนี่เนาะเลือดสุดๆเลยเนาะเราจะเอาน้ำป่าใส่ห้าบ่วงแล้วก็น้ำท้าใส่ห้าบ่วงเนาะแต่บ่แม่นเลือดหมดเด้อนี่เด้อ
น้ำท้าน้ำดื่ม
น้ำ น้ำอ่าน้ำน้ำดื่มนี่เนาะใส่ห้าใส่เจ็ดน้ำดื่มใส่เจ็ดน้ำป่าใส่ห้าบ่วงเนาะได้มาที่เหียบห้อยละเลือดเดี๋ยวเราก็สิมาแตกเลือดแปลงกันเนาะตอนนี้เราก็เอาเป็ดมาคั่วแล้วทุกคนเราลกลกไปเหียบห้อยละปลาเป็ดก็สิประมาณตัวโลปลายห้าสองโลนี่แหละโอ้ยบ่แม่นตัวโลปลายได้เนาะสองโลปลายห้าสามโล
ไฟแห้งพุดป้อม เอาลงลงเอาลง คว้าคว้าเข้าไม้คุณสิพาใส่ไฟ
นี่ได้บักกะลาเองอาจารย์ก็สิฟักตอนฟักเป็นตอนเป็นตอนแล้วเขาจะเอาไปปิ้งเนาะน้องบอมกะคั่วข้าวไหม้คือแบบตอนนี้
มักเพชรยังมาบอม
ไฟสิไหม้
บอบอหมดหมดทุกอย่างป้า
ไฟสิไหม้ห่อแล้วควันได้ควันว่าง
มันเป็นห่อ
ยังไฟเนาะ
เออห้องเที่ยว
ยังไฟแล้วแล้วมัน
เอาเด้อ
แล้วเราก็สิเอาลืบเอาหนังแล้วก็ซีนเนาะเอาไว้ไปเฮ็ดเลือดแปลงเนาะทุกคนนี่
พี่นะ เอาไว้เฮ็ดออก เนาะ
บอปิ้งรถบ่แซ่บว่ะปิ้งสิ
อ๋อไว้ออก <coughs> เฮ็ดออกเด้
อืม
ปิ้งเด้มันเริ่มหลายพอ
ลืบเอาแต่ซีนได้นี่
อืม
เอาไปเฮ็ดเลือดแปลงเนาะ
เอาเฮ็ดออก
บ่ต้องลืบติดหลายเฮ็ดติดกระดูกหลาย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็สิมาคั่วบ่แม่นคั่วเลยเนาะอาจารย์เนาะซอยเนาะซอยเฮ็ดเลือดแปลงซอยเฮ็ดเลือดแปลงเนาะเราก็สิเอาซอยซ้ำประมาณซ้ำนี้เนาะ
ซอยเลือดแปลง แปลงเลือด
ยังไม่เย็นมานี้
โอ้น้องยูท่ายจะบ่ได้หลายเนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดเสียงเพลงแฮงโพด แล้วเราก็สิตัดไปภาพไปตอนที่เราเอ็ดเลือดแปลงเลยเนาะไปเจอกันตอนเฮ็ดเลือดแปลงเลยเด้อทุกคน แม่แม่
แม่โทรมา
โอ้โห เลื่อมมิงมิง
แม่
<laughs> แม่
สวัสดีค่ะด้วยค่ะ
วัดดีเอฟ ซี เอฟ ซี ลูกค่ะแม่
<laughs>
ลูก เอฟ ซี ค่ะแม่วัดดี <laughs> โทรหาแม่เนาะคิดฮอดแม่
แม่กำลังกินข้าวอยู่นะคะ คุยไม่ได้
ตอนนี้เราก็สิมาตำเครื่องใส่อ่ะ ปิ้งเนาะตำเครื่องใส่ปิ้งปลาเฮ้ย <laughs> ปิ้งเป็ดเฮาสิเฮาสิเอา
เฮ้ยเอาแม่จังลงกินข้าวก่อน
อันนี้เนาะเอาสิเอาปลาแดกใส่เนาะ
กินข้าว นี่
นี่ทุกคนตอนนี้เฮาสิเอาปลาแดกใส่เนาะปลาดิโตเกือบบ่เห็นลุง <laughs> นำปลาแดกบ่ลุง
เป็นตาเจาะไหมเนาะมาตอนประเดะ
ปลาเขาก็ว่าแหละเป็นแต่เจาะใหม่เบิ่งเบิ่ง
บ่ยัง
แม่
ให้สิ
บ่ได้ยิน
ยังกิน
บ่เค็มมาพอปะ
บ่เค็ม
อืมพอละสามีพอละอืมอู้เค็มเทเด้
เกลือลงหน่อยนึงแล้วก็
เบิ่งก่อนครับเป็นจังได๋พอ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 มันเค็ม มันบ่เค็มดอกนะเสื้อรสเสื้อรสมันบ่เค็มดอกนะเสื้อรสเสื้อรส
กินแล้วก็แก้มน้ำกินก็อ้วเอาหันน้ำสักคำนึงกินแล้วก็น้ำสักคำนึง
กินมันซื้อของกินอย่างนานมืด
กินเออ
อาจจะเขาไม่ได้ซื้อเขากินอัน
ยับดูน้องบอม
ตอนอัน
โอ้น้องบอมให้เจ็บท้องน้องอยู่แห้งสิมานั่งเนาะ
สู้น้องยูน้องบอมกินไล่เพราะว่าเขาไปเก็บเข็มไว้น้องยูกับน้องบอมแล้วก็ กินแต่อันเก่าที่บ่หมด
อืมเนาะอันนี้เครื่องปรุงเราก็สิมี ตะไคร้
ตะไคร้เออตะ
ตะไคร้ว่ามันตะไคร้ตะไคร้เกลือเป็นนัว
ไป
แล้วก็อันเดอกระเทียมแม่นบ่
กระเทียมค่ะ
มักเผ็ดเด้บ่ซื้อว่ะ
แซ่บมือ
อืมอ้าวแล้วบ่ซื้อสิวะ
บ่ซื้อข่าว
บ่ซื้อ
โง่ซื้อเด็กก็มันจึงแซ่บบ่ได้บ่ได้
มันสิแซ่บมือ
บ่บ่
เอ้ยยังเอา
อืม
เอาบ่เอาท่านซะวะ
ซื้อ
จื้อจื้อ
โควิด
น้องอยู่เป็นโควิดนะคะเฉพาะมันอยู่ในเจ็บหัว
เอาเสื้อวะ
เอาซื้อก็มันจึงแซ่บ มืดสูตรกัน แซ่บบ่แซ่บ ปีนดานนะเนาะทุกคนเมื่อกี้นี้มืด <laughs> อันนี้ปีนดานมาอยู่ทางนี้
ใส่มือเลยเด้อ เอาเอ้ยคือเอาส่ง
เอาเมเออเมจะว่าเออโอ้ยจ่าเป็นเมสงสัยเจ้าข้าเท้าเติบเดี๋ยวได้
ว้าย
เออเออเจ็บหัวเจอ
ใจสวย
เจ้าเท้าแล้วเจ็บหัวเจอเลย เออเออเออ
อุ้ย บอมเอาสามดำมือเอ้ยไม่บอมมันแคบ
เอาไอ้จ่าจะคือบ่ซื้อหงมือ
ทุ่งมือบ่มีทุ่งมือเอ้ยคือยัดใส่ถุงเสื้ออยู่ไปเลาะเซเว่น
เฮ้ยอีบอม
บอมทิมแล้ววะ
เฮาใส่
เฮ้ยเขาว่าจะเอามาเฮือนอีบอมบอกเขาแก้ที่มึงจะมาด้วยใช่ไหม
บ่นะอันทุ่งมือมันมีทุ่งนึงอยู่ดิ
เออเฮาใส่เด้
เออมัน
ใส่
จะเฮาเฮาแต่ท่งเดียวแต่ว่าเฮาเฮาอันเฮา
ใส่
เอาเลย
จะเฮาเฮาท่งเดียวแล้วเฮาเราได้เอาท่งซ้ำ
นี่นะ
เขาได้ซองคนละซองห้องเดียวมันได้ห้องเดียว
แล้วนี้ อยู่เราได้สามท่งเฮาได้ท่งเดียวละ
อี
เอามือคนเลย
เอาเพชรซะเด้
ว้าวมันสิแซ่บ
เนี่ยที่มือมันจะแซ่บนะ
อืม
อืม
อืมหอมเนาะทุกคนหอมตะไคร้กับปลาแดกส่วนหลายนะหอมขนาด เดี๋ยวพาเอาให้อาจารย์คนก่อนเนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ข้างหม้อเอาเป็นหัวใส่เห็บหอยเราจะเฮ็ดอันนี้คือเฮ็ดอันเลือดเลือดแปลงใครเป็นผีดิบเนาะไม่ใช่
เลือดแปลง
ลา
ปากโมมันบ่
เอ้ยจ้าเคยกินบ่เลือดแปลง
เลือดบ่กิน
เคยกินบ่
กินแต่อัน
เคยเคยกินแต่ตอน
ตอนอยู่ในเลือดแดงเคี่ยเคี่ยเคี่ยเอาเลือดออก
เบิ่ง
อันนี้เอือบแล้วล่ะ
ปลาที่โต เจ้าก็เอาเจ้าก็เอามาเพชรใช่ปะ
ซื้อ
ก็หอมเขาดังขนาดเลยนะทุกคน
นัวๆนะ เอามี
ไปเดี๋ยวเราจะเอ็ดปิ้งแล้วเราก็จะกินข้าวเนาะโอ้ยหิวข้าวแล้ว
โอเค
มาเลย
ตอนนี้นะคันแม่นอยู่เฮือนเท่านี้เรากินข้าวนอนแต่โดนแล้วเนาะทันใด <laughs> จิโมเด้อนะ
ไอ้สองบอก
ว่าเพิ่นเอาหัวบักบัวกับหัวกระเทียมตำใส่เนาะ แต่ว่าผิดสูตรเนาะแม่นบ่เว้าฟังได้ไหม
ถึกสูตรแล้วแต่ว่าใส่น้ำหลังนะ
ที่จริงเขาคั่วก็เนาะจึงเอาอันซีนใส่
แม่นพอแล้วก็
นี่มันก็หอมมาเลย
เออ
มัน
หอมจนแสบตา
มันคิ้วหันติ
ตอนนี้น้องยูก็จะมาปิ้งเป็ดเนาะทุกคนนี่เขาก็ตำเครื่องปรุงเครื่องเอือบแล้วแล้วเนาะเราจะมาปิ้งป๊อปิ้งเป็นตาแซ่บขนาดคนปิ้งก็สวยว่าซ่านเพิ่นว่าเด้ อืมเราก็สิมาปิ้งจับปิ้งจับปิ้งเนาะปิ้งนี้อ่ายังบ่ฮู้ว่าผู้ใดสิมากินนำแน่เนาะรอติดตามเบิ่งเนาะว่าผู้ใดสิมากินนำเฮา น้องยูก็บอกว่าน่าจะอร่อยแน่ถ้าฝีมือน้องยูปิ้งเพิ่นว่าเด้ <laughs> เฮาก็สิปิ้งก่อนเนาะแล้วก็สิมาเบิ่งว่าอ่าการเฮ็ดเลือดแปลงจะมีหยังแด่เนาะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปไปเบิ่งการเฮ็ดเลือดแปลงเลยเนาะทุกคนตอนนี้คันเอือบปิ้งก่อนเดี๋ยวเฮ็ดเลือดแปลงแล้วพัดว่าปิ้งบ่ทันสุกบ่ได้เด้เนาะต้องสุกพร้อมๆกัน
หลังจากนี้เนาะเราจะมาเฮ็ดเลือดแปลง โอ้โห ถอกน้ำซะเยอะมากเลยทุกคน น้องยูอาจจะได้เว้าเอาเนาะ เพราะว่ามันจะมีเสียงเพลงเข้ามาพากย์เสียงเอา ถ้าเสียงบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ นี่ยังไม่พอถอกครั้งที่สองลงอีก <laughs> จะเอามาถอกซื้ออ่าซีนที่เราไปคั่วมาเมื่อกี้นี้เนาะ นี่ ถอกใส่ลงไป ถอกลงไป บ่ฮู้ว่าเค็มบ่จางว่าเพิ่นเอาตื้มน้ำแล้วเพิ่นว่าถ้าเค็มแล้วสิเฮ็ดบ่ได้ ตอนนี้ก็สิคือมักพริกมักเผ็ดนั่นเอง ถ้าว่าคือแบบเสื้อนิยานแต่มันหลงหลายเนาะ พอจะปิ๊บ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 
แฟนยายในเฮียน
และบัดนี้เราก็จะมาเอานี่หอมใส่ หอมลาบนั่นเอง โหยใส่นิดนึงก่อน โหยใส่อีกนิดนึง โหยใส่แนวละน้อยเนาะ ได้สองจานเนาะ แซ่บคักบัดนี้ แล้วบัดนี้ก็สิเอาข้าวคั่วใส่ ข้าวคั่วข้าวไหม้เนาะ ประมาณนี้ น้องอยู่ห้องแต่ข้าวไหม้ดอกบ่เป็นข้าวคั่ว <laughs> ห้องแต่ข้าวไหม้ บางคนก็จนรุ่งให้มันเอิ้นข้าวคั่วนั่นเองเนาะทุกคน นี่ เราใส่ก็สำเร็จเนาะคะ ถึงเวลากินเราก็สิเอาอีหยังใส่ก็ต้องไปเบิ่งเวลากินเนาะ ขั้นตอนเฮ็ดนี่ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน บ่ฮู้ว่าเอาอีหยังใส่แหน่เนาะ เพิ่นว่าเอาส่ำนี้แหละว่าสิ ว่าตอนกินจึงใส่อีก เพิ่นว่าสิเนาะ
เบิ่งปิ้งเฮาตอนนี้เนาะกะปลา สีหน้าตาก็แซ่บผู้เฝ้านี่ก็สุดหล่อเพิ่นว่าหาได้ขึ้นนอน
ถ้ากระตื่นนอน เห็นบ่
ตาย
ยัง ตอนนี้ก็สิปิ้งสุกแล้วเนาะไกลๆแหละแต่ว่าก่อนสิอันสุกเนาะตีนก็ได้ไหม้ไปด้านนึงละก่อนสิได้กิน
ยังอยู่เห็นใหม่
โอ้แม่นบ่เขาบอกแกมาเฝ้า มาตูสิเฮาเอ็ดใหม่อีกทุกคนบัดนี้เฮามาเบิ่งปิ้งเฮาหลังจากที่บ่ได้มาเบิ่งโดนเนาะ
คือสิลวก ร้อน
<laughs> เกือบดำหมดละ
เอายังขึ้นไปนี่ ตักบัวละพานี่
ตอนนี้เฮาก็
เนี่ยหงหง
สิ
เครื่องอันนั้น
ตำมักหุ่งเนาะป้าซัวสิกิซัวสิได้ไปกินหมด
มุ่งกระโซ่
เครื่องอันนั้นเด้
เนาะทุกคนอ้ายเฮากินหมดละ
มา บอมซุปปลา
ซีม
ซีมซีมเพิ่นว่าเพิ่นซีมนี่เพิ่นว่า
แล้วนั่นแหละยังก็
อืมเป็นตาแซ่บขนาด
อันไก่นะใส่ไก่นะ
ฮะ
เรื่องใส่ไก่เครื่องใส่ปีกไก่
เดี๋ยวเฮาก็สิตำมักหุ่งเนาะตอนนี้เนาะตำมักหุ่งแล้วก็สิขึ้นไปกินข้าว
โอเคนะทุกคนหลังจากนี้เราก็มาตำมักหุงเนาะว่า อันเฮามากินเฮามาเวียงนี่ยังบ่มีแซ่บแต่ว่าจนได้กินบ่
แต่ว่าคนละฝีมือเนาะ
เออเมื่อวานนี้น้องบอมตำเนาะเมื่อวานนี้จริงๆนั้นพี่จ๋าตำนะคะ เมื่อวานนี้กินหมดแต่ถ้วยเดียวเอ้ย <laughs> ห้องกินหลายโพดบ่มีพอกินเฮ้ยบ่แม่นบ่เฮ็ดกิน มันแซ่บโพด
เป็นจั่งใดซิมนี่
ได้ยังตำมาแล้วสำอยู่เอ้ยหอมเขาดังแฮงเนาะนะ
หอมก็
เบิ่งสีหน้าสีตาของมันของการตำ
เอ้ยจางประแดกนี่นำมันแต่ว่ามีคนกินจางไม่ให้คลิป
เนาะ เฮาว่าเฮาว่าเฮาก็ว่าจางสีหน้าสีตา
อืม
จางอ่ะ
นี่เพราะว่าเอ้ยเป็นคนกิน
อืม
สบายดี
ตอนนี้เฮาก็แต่งแล้วเนาะอืมไอ้จันเพิ่นสิกิน
โอ้คือกันเลยพูดชื่อๆไปนี่มัน อื
อ่าเป็นจั่งใดอาจารย์
ม แซ่บเยี่ยม
เออบ่แซ่บก็บ่ได้แล้วตัวเองแต่งเนาะ
นี่แล้วทุกคนนี้เราก็มาเรียบร้อยเนาะนี่
เราบางอย่างอ่ะเออบางอย่างเลย เอาเอา
อาหารของเรามื้อนี้ก็สิมี
เอา ตั้งแต่อืม
นี่มันหยังก็เออปิ้งเออเราอยู่
นะ ถั่วดิน
เอาก้อย
หวยนาคือ
เอาเอามา
ดิ คุณไหมอยู่
นี่
เป็นวัดนะ
อันนี้คืออัน
ได้ไอ้ใช่ติดได้
เลือดแปลงเนาะแล้วก็ตำมักหุ่งแล้วก็ปิ้งปิ้งเป็ดของเราอาหารเรามื้อนี้ก็สิประมาณนี้ทุก
นี่พี่ตั้งนะพี่
เอา
คน
อืม
นี่ มาเด้อมาร่วมวงนำเฮาเนาะมากินข้าวแลงนำกันเนาะนี่นี่สิเป็นข้าวดึกเนาะนี่
บอกไง
มันบ่แม่นข้าวแลงเนาะเป็นข้าวหอบดึกเนาะนี่มาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะ
อืม บอก กันเดียว
เอาหอยนาซื้อหอมนี่เนาะ
ยินเบิดยินผู้เดียวกินผู้เดียวบ่รู้ตายแล้วเจ้า
โอ้บ่ได้ตี
น้องยูก็กิน
กินสามสี่เทื่อนะ
โอ
กินตอน ทดล้องกินคำหนึ่ง
อันตรายนี่
ทดลองกินคำหนึ่งยังยัง
ตอนแรงสิไม่ได้ตอนแรงสิไม่ได้ไต้ไฟนะแต่เลยปิดไฟไปเลย
สามสี่เทื่อ
ปิดไฟไว้โลดเลย
ประหยัดไฟเลยเอาใจใจแซงไงผู้เดือกินได้
เอา
มักมักนาวบิ้งนึงมักนาว
แปลงใจแซงหมด
กระทำมันเนี่ย
ยอดนึง
เดี๋ยวให้น้องยูกินซีมให้เบิ่ง
เอามักนาวซะดีกว่า
บอตักขึ้นมาเอ้ยใส่มักนาวใส่เถอะ
น้องยูซีมให้เบิ่ง
บ่บ่ซื้อมักนาวนะ
เอาชื่อมักนาวอย่างแซ่บเลย
แม่นบ่ มันน่าจะให้เขากินมันบ่แซ่บจังเลยซื้อมักนาว
นั่นน่ะ
บีบลายเลย
เอาอันนี้เอาหัวเหรอ
อันนี้หอยหอยหัวสีไข่
ยังอยู่โหยเลยติ
ยังยังยังมันหัว
ใส่เนาะ
อุ้ยตาย
ลองมึงดู
หัวนั่ง
พอพอ
น้อยนึงยังไม่ได้ลง
ใช่
เออ
<laughs> ยังไม่ได้ซื้อพอพอ
เกี่ยวเอาบ่
ดูไกลๆนะไกลๆ
เกี่ยวบอง
อ่ะลองเบิ่งน้องยู
กินน้อยๆก่อน
เกี่ยวบองทำ
ยังก้อยก็บ่มีผู้เดือเอามา
ฮะก้อยเนี่ย
ก้อยก้อยป่า
อุ้ย
ก้อยปลา
เอาก้อยป่ามือนั่นหรือบ่
เออเอาก้อยมาสิ
เป็นยังไง
แกง
แซ่บอยู่คันผู้มักมันจะแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บอยู่ แซ่บเอาจ้ะลองซีเบิ่ง
เอ้ยเป็นบ่ เออเด้อ
มันเป็นอย่างเดิมเลยเนาะ อืม
อืม
ลองชิมแล้วนี่ก่อน เอา
เอา
อืม
หมดหลายจ่อได้
มันหลาย
ของเจ้าต้องกินสามสี่เทื่อเพิ่นสำนัก
ชิมมันด้วยจ้ะ น้ำโออิชิ น้ำโออิชิเพื่อเดียวว่าน้ำเราอืม
นั่นนี่น้ำโออิชิเนาะ น้ำโออิชิรสใหม่อันนี้
เหล้าอันเจ้าเอา
อ๋อ
โอ้ย
กินมื้อนั้นเท่าไหร่
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
เล่ามาแต่หอมมาเลยนะ
อื
อืม
ม
อันกินมื้อนั้นนะตัว
เรียกบังกล้องพี่ได้แม่
อืม
เหล้าแนวอันกินมื้อนั้นเท่าไหร่
แซ่บบ่แซ่บบ่
ตัวมันนะเราเส้นขวางนะ
ว่า
อืมผู้ใด
กินทำอีกมันไม่อยากกิน เพราะก็ไม่ได้กินกินเลือดกินก้อนนี้เลย
อันนี้ซื้อมาแต่หอม
<laughs>
ว่าอยู่จุงเลือดตักมาบ้านนึงเห็นแต่
นี่ครับ เลย
อืม
เห็นแต่ตอน
อืม
มาทุกคนกินข้าวก่อนบัดนี้นะหิวข้าวแห้งละ
เรียกข้าวเด้อ
ตอนนี้ก็ได้เวลามากินข้าวร่วมกันเนาะ ตอนนี้บรรยากาศดีดีเนาะทุกคน อากาศพอดีเป็นตาอยู่เนาะ บ่ร้อนบ่หนาวธรรมดาเนาะ มื้อนี้ก็สิมีไอ้สายเนาะมากินข้าวนำ ไอ้สายนี่ก็คือหมู่ไอ้จันนั่นเองเนาะ อ่า อยู่ห้องแถวอยู่นำกันทั้งหมดของ อ่า อยู่ห้องไอ้จานี้ทั้งหมดห้าคนเนาะ มีน้องบอม น้องยู ไอ้จา ไอ้พี ไอ้จันเนาะ ไอ้สายเพิ่นมากินข้าวยาม เพิ่นมาต้อนรับน้องแฟดมากินข้าวยามเพิ่นว่า แล้วก็สิมีอาหารมื้อนี้อาหารชั้นโปรดจากบ้านน้องแฟดเลยเนาะ เอาสั่งตรงมาจากลองซาน เพราะว่าน้องบอมน้องยูเอามา บรรยากาศตอนนี้เพื่อนก็กินแบบอร่อยอร่อยมากเลยค่ะทุกคน ตาดูหน้าทุกคนก็เข้ามาอีก เอาเข้ามาอีก ยังไม่อิ่มเนาะ <laughs> เลยจ่าจนจกให้อยากกินข้าวแห้งเนาะทุกคน เฮ็ดหยังก็กินแซ่บเนาะ อาหารจากอันบ้านเฮานี่ เลือดแปลงเป็ด ปิ้งเป็ด ป้าอาหารชั้นเลิศค่ะทุกคนเอ้ย ตำมักหุ่ง ใส่ข้าวปุ้นเนาะ แซ่บแซ่บ มื้อนี้อาหารแซ่บขนาด ขาดแต่อย่างหนึ่งคิดฮอดแม่อ่ำเนาะ มาโดนแล้วรู้สึกว่าคิดฮอดพ่อกับแม่เนาะ เฮามานี่ก็สิได้มื้อที่สองเนาะทุกคน คิดฮอดเพิ่นแฮงแฮงแบบคือโดนโดนละ จักบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้กลับเนาะ เดี๋ยวท่าติดตามเบิ่งพวกเฮาเด้อ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะทุกคน ทุกคนหิวแฮงเบิ่งนะ ส่งเตะแต่ละส่งยำข้าวนี่คือแบบอยากกินข้าวแฮงเนาะ <laughs>
ป้าทุกคนตอนนี้หมดเลยเนาะบ่แม่เลือดหมดเลย
น้อยบ่เด้อ น้อยบ่มีกระดูกอ่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่อาจารย์
เป็ดหมดเลย อันนี้ลูกอันน้องบอม
เป็ดก็หมด
อันนี้ลูกน้องใจ
ปลาแม่นบ่นี่ แม่นบ่ <laughs> มีการมาคิดตัวอีก
เพราะว่า มันมันมันอันก้อมทำเคี้ยวเคี้ยวคืนเลยญาติเขาว่าทำกินไรรู้ไหม
อืมอืม คันคันกระดูกผู้เดือไล่ก็แปลว่าผู้นั้นกินไล่เนาะบึ้งเนาะบึ้งต้นตออืม
อืม อืม
อันนี้อันนี้บ่มันดูเด้อ
ดูอีบอม ดูอะไร ดูพี่กินซ้ำตอนมันมันถ้ากันนอนตื่นมันกินน้อยไอ้ดูเอ้ยอยู่คือกินไรแฮะ
อืม โอ้ยบ่แม่นก็กระดูกผู้เด้อ <laughs> ลูกเป็ดเด้
อยู่โลกเป็ดแล้วกินไรใช่ปะ ดูมันแก้วไล่มันเคี้ยวจนว่ามุนเลยอยู่นะ
<laughs> อย่าเว้าแนวนั้น
เคี้ยวดู บดดู
<laughs> อย่าเว้าแนวนั้นเนาะ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็อาบน้ำอาบท่าไปที่เรียบร้อย
เอาละ
เหลือแต่ไอ้จ่าไอ้ไอ้จันไอ้ปียังบ่ได้อาบ
ไอ้สายจะทำเหรออ่ะเหรอ
ไอ้สายอาบแล้ววะยังว่าติอาบละไอ้อาบแต่มื้อเช้าพุ่นละอายก็มาเลย
ทุกคนจะสงสัยเนาะว่านุ่งชุดเก่าแต่ว่ามือใหม่เนาะ <laughs> มาเวียงจันทน์ไม่มีตังค์ซื้อชุดนอน
ชุดนอนก็มีแต่แค่ชุดเดียวนะคะ
ซักซักนุ่งซักนุ่งเอา
ตั้งแต่ ซักนุ่งซักนุ่งตั้งแต่อยู่บ้านมาแล้วไม่มีเงินซื้อสองชุดได้แต่ชุดเดียวซักนุ่งซักนุ่ง
ต้องประหยัดแนวขึ้นมาเวียงอันเดียวก็ได้ซื้อ
แล้วก็ แม่นโอเคเนาะทุกคนคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเนาะสำหรับการเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดก็จะประมาณนี้เนาะ
แม่น
กินข้าวแลงอยู่เวียงจันทน์อืมก็
เข้าบ่แม่นเข้าเข้าดึก
ถามว่า แม่นถามว่าคิดฮอดพ่อกับแม่บ่ก็คิดฮอดเนาะทุกคนแบบ
แม่น
รู้สึกแบบวางเวงวางเวงได้แหล้วบ่ได้อ่าอยู่นำเพิ่นหั้นเนาะ
บ่ได้ ถูกนำบ่ได้อยู่นำเพิ่นบ่ได้ปากนำเพิ่นแต่เราก็รู้แต่ถ้าเราก็โทรลมกันตลอดอยู่
อืม บ่ถูกร้าย แม่นแล้วเราก็โทรลมกันตลอดถามว่า อ่า อยู่บ้านหั้นมีเวียกบ่ก็มีอยู่เนาะแต่ว่าบ่เวียก
แม่น
อั่น เวียกก็บ่หนักปานใดเนาะพ่อกับแม่ก็เบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะทุกคน อยู่บ้านก็ได้ก็ถามว่ามาจั่งซี้พ่อแม่เฮ็ดเวียกหนักบ่อีตนเพิ่นบ่อีตนเนาะก็ถามว่ามันเวียกหนักก็บ่หนักปานใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นหั้นเนาะ
แม่น เราก็บ่ได้ขึ้นมาแบบเราก็มีโดนๆเราจะขึ้นมาโอกาสหนึ่ง
อืม แล้วก็เราก็บ่ได้ขึ้นมา อั่น หยังหลายดอก
ลิ้น
เราก็ขึ้นมาเฮ็ดเวียกแด่แล้วก็มาต่างมาลิ้นแด่หน่อยหนึ่งเนาะ
ขึ้นมา แม่น
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อใดน้องบอมน้องยูสิเมือเนาะทุกคน เดี๋ยวจะมาบอกคืบหน้าเนาะ
จะได้ไปลิ้นใจอีกก่อนแม่
<laughs> ตั้งแต่มาได้ไปแต่อันมื้อเช้านี้ได้ไปเซเว่นเนาะน้องบอมเนาะ
แม่นยังเราไปเซเว่น
ถามว่าอันเข้าเซเว่นเทื่อหนึ่งป๊าน้องบอมกับน้องยูเกือบสลบ
ซอกขาแข็งย่างออกมาบ่ได้
เงินเกือบหมดบักเลย <laughs> เงินประมาณหมดแสนแสนเก้าสิบสี่พันเนาะทุกคนเข้าไปแป๊บเดียวนึงได้หั้นนะสะออนเครื่องอยู่อ่านครนี่คือว่าแพงสำหรับถูกก็ได้สำหรับว่าอยู่อันนั้นน่ะเนาะบอมเนาะแต่มันรู้สึกว่าเราซื้อนี่คือว่ารู้สึกว่าแพงซั้นใดสำหรับเรานะ
แม่น อันหยังที่เราบ่เคยกินเราก็ซื้อเด้
เออเราก็เลยว่าอยากสัมผัสนั้นสัมผัสนี้ถามว่าเงินเหลือเท่าใดเงินเหลือบ่ทันฮอดกลับบ้านซ้ำเงินสิบ่พอกลับบ้านแล้วย้านแต่ได้ขี่รถ
กลับบ้านนี่เราได้ขี่รถคิวเมือ
เออได้ขี่รถคิวเมือนี่ย้านแต่ได้
เกาะท้ายรถเพิ่นเมือซะ
ได้เกาะท้ายเพิ่นขอว่าหักครึ่งต่อครึ่งหั้นน่ะสิได้เกาะท้ายเอาสิบ่ได้นั่งนั่งในคันนั่งในนี่มันแม่นเจ็ดสิบพันกีบสิตกอยู่สองร้อยเนาะทุกคนสองร้อยบาท
แม่น แม่นๆฮอดฮอดสองร้อยบาทแท้
แม่นฮอดแต่เวียงจันทน์ไปล่องซานแต่ล่องซานขึ้นมาเวียงจันทน์ประมาณสองร้อยบาทเนาะเทื่อหนึ่งเนาะโอเค
เที่ยวหนึ่งบ่แม่นเทื่อหนึ่ง
ลาไปก่อนเด้อทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปไปเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
กดไลก์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย